สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมพี่อาร์มคนรักรถโคราชนะครับผม ครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้า Toyota Soluna เกียร์ออโต้นะฮะคันนี้เป็นรถปี 96 นะครับ สีสันรอบคันอันนี้คันนี้บอกก่อนนะว่าสีสันไม่สวยนะฮะ สีสันตามสภาพทั้งคันเลยนะครับ คันนี้ขายกันราคาเบาๆนะฮะ 29,000 บาทนะครับย้ำนะครับว่า 29,000 บาทเท่านั้นฮะ รถเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ สีไม่สวยนะครับช่วงล่างพอใช้นะฮะ ยางดอกมี4เส้นนะครับ เอาเป็นว่ารถพร้อมเดินทางไกลได้นะรถใช้งานทางไกลได้นะครับ เพราะว่าเฮียอาร์ม test ทางไกลตอนนี้ก็ประมาณ200โลแล้วก็ไม่มีอะไรนะ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น ช่วงล่างก็ให้คะแนนว่าพอใช้นะฮะ แต่ก็ไม่ได้ว่าดังถึงขั้นว่าน่าเกลียดอะไรมากมายนะครับ ก็ ต้องมีไปเก็บงานตรงเบ้าโช้คนะครับแล้วก็โช้คอัพนะฮะไปอัดน้ำมันเอานะครับ ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ขายตามสภาพนะครับย้ำนะครับว่ารถขับขี่ได้ปกตินะฮะ เครื่องดีการันตีนะครับเครื่องดีทางไกลได้นะครับแล้วก็แอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะ สีสันรอบคันตามสภาพนะครับย้ำก่อนนะฮะไม่ดราม่านะครับ คันนี้เฮียไม่ได้เก็บงานอะไรให้เลยนะครับก็ขายตามสภาพนะฮะ แต่เท่าที่ขับ test ทางไกลดู ก็ถือว่าโอเคนะครับผ่านทุกอย่างนะครับ รถวิ่งทางไกลได้แอร์เย็นเครื่องดีแอร์เย็นนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูดอกยางนะดอกยางก็ยังดีอยู่นะฮะยังพอมีดอกนะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวดูดอกหน้านะด้านหน้า ก็ประมาณนี้นะครับ ย้ำนะครับว่าคันนี้เฮียไม่ได้เก็บงานอะไรทั้งสิ้นนะฮะก็ขายตามสภาพนะครับ ราคาถูกกว่ามอไซค์ฮะการันตีได้ย้ำเลยนะว่าถูกกว่ามอไซค์นะฮะ ก็จะมีต้องตามสภาพหน่อยนะครับ แต่รถขับพร้อมใช้งานนะเดินทางไกลได้นะเดี๋ยวไปดูด้านในครับ มาชมด้านในกันครับ แผงประตูก็สวยแบบนี้ทุกบานนะฮะเบาะสวยทุกตัวนะครับ ภายในผมว่าค่อนข้างจะโอเคนะภายในดีภายในสวยอยู่นะฮะ นี่นะครับภายในนะฮะ จะมีตำหนิผมบอกตรงเลยหลักๆก็จะเป็นสีภายนอกนะฮะ นอกนั้นมันก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะก็คือขับใช้งานได้นะฮะ นี่ครับสำหรับท่านใดอยาก ได้รถคันแรกนะฮะ แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะภายในเนี่ย สภาพโดยรวมผมว่าผ่านนะ ไม่แย่นะสำหรับรถราคา 29,000 นะฮะ ส่วนมากราคานี้ก็จะเป็นซากกันแทบจะทุกคันเลยนะฮะนี่นะ เดี๋ยวไปดูอีกด้าน คันไหนเก็บงานดู ดีผมก็จะบอกว่าดีนะฮะ ที่เก็บงานก็บอกเก็บงานอันไหนไม่ได้เก็บงานตามสภาพก็ต้องรายงานกันตรงๆนะครับนี่นะฮะ ไม่ได้น่าเกลียดนะบ่งบอกผมว่าสวยอยู่นะ นะครับแผงประตูข้างหลังเป็นกระจกมือหมุนนะ เนี่ยฝ้าเพดานมันก็ไม่มีขาดไม่มีอะไรนะฮะ ผมว่าโดยรวมรถมันโอเคอยู่ เนี่ยครับแล้ววิ่งทางไกลได้นะวันนี้ผมก็วิ่งทางไกลทั้งวันเลยวันนี้วิ่งอะไรวิ่งซื้อล้อแม็กซื้อของนะวิ่ง 2-3 อำเภอนะวันนี้ นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะผมย้ำก่อนนะครับว่าเครื่องดีมากนะฮะเกียร์ดีนะ จอด2วันมาสตาร์ทตอนเช้าก็ไม่มีอาการหน่วงนะสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะ เกียร์ก็เข้าปุ๊บไปได้ทันทีเลยนะครับไม่มีการรอหรือเครื่องร้อนไม่มีการเปลี่ยนกระชากไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ เครื่องเกียร์จบนะผมการันตีอยู่เครื่องเกียร์จบแต่ว่านอกนั้นก็ต้องตามสภาพนะฮะนี่นะครับ ผมว่าราคานี้ถือว่าคุ้มค่านะ เอาไปเก็บงานสีเก็บงานช่วงล่างอีกนิดหน่อยก็ผมว่ามันโอเคเลยอะ สำหรับท่านใดสนใจนะ 29,000 บาทนะครับ ราคาก็พอต่อรองได้บ้างนะต่อหนักก็ผ่านก่อนนะฮะ เดี๋ยวให้ดูภาษีก่อนนะ ภาษีขาดแค่ปีเดียวนะ67เองเห็นไหม นะครับ รถก็ซื้อมาจากบ้านๆนะฮะเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างนะฮะ นี่นะครับ ไม่แย่นะสภาพดีเลยแหละในราคา 29,000 นี่ผมถือว่าคุ้มนะฮะ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูครับ โอเคครับผมตะกี้คลิปมีปัญหาหน่อยนะครับเดี๋ยวก็มาอัดต่อที่บ้านนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะครับ กุญแจก็ได้มา2ดอกนะฮะ นี่นะครับอีกดอกหนึ่งอยู่ในรถนะฮะในเก๊ะนะฮะโอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องกันครับ นะครับ สตาร์ทเครื่องก็ครั้งเดียวติดนะฮะ อัตราเร่งดีนะ แล้วก็ เข็มวัดนะครับ ไอตัว วัดรอบนี่ไม่ขึ้นนะแต่ว่าน้ำมันกับความร้อนนี่ขึ้นปกตินะฮะ นี่ครับ รถโอเคเลยนะผมว่า อาการไม่มีอาการตอนเช้าๆเนี่ยผมจอด2วันเนี่ยสตาร์ทเครื่องเนี่ย เข้าเกียร์ก็ไปได้เลยนะไม่มีอาการหน่วงไม่มีอาการต้องรอให้เกียร์ให้น้ำมันร้อนไม่มีนะฮะ แล้วก็ขี่ทางไกลก็เกียร์เปลี่ยนปกตินะคันนี้ผมบอกเลยว่าเกียร์ดีแล้วก็เครื่องดีนะฮะย้ำเลยนะครับ ภายในก็ ภายในสวยเลยนะผมว่าจริงๆแล้วมันไม่แย่นะ ในรถราคา 29,000 เนี่ยเห็นไหมภายในเนี่ย ฝ้าเพดานก็สะอาดแบบนี้นะฮะ เนี่ย พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยซิ่งนะครับก็มีแตก ตามอายุไขมันนะเดี๋ยวลองไปดูในฝากระโปรงดูครับ ของเครื่องก็ประมาณนี้นะเครื่องนิ่งอยู่นะเฮียว่าเครื่องมันนิ่งอยู่คันนี้เครื่องดีเลยแหละ นี่ครับ เครื่องนิ่งแบบนี้เลยนะ ไม่มีปัญหาความร้อนไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับย้ำเลยว่ารถใช้งานทางไกลได้สบายๆนะ นะครับ ก็เครื่องดีนะครับเครื่องดีมากแล้วก็เกียร์ดีนะครับแล้วก็แอร์เย็นนะช่วงล่างตามสภาพสีไม่สวยนะครับ ส่วนตำหนิอันอื่นก็เท่าตามที่แจ้งไปนะ กระจกไฟฟ้าใช้ได้นะครับกระจก ข้างหลังด้านหลังก็ เป็นมือหมุนใช้ได้อยู่แล้วฮะเพราะมันเป็นมือหมุนนะฮะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับก็จะมีตำหนิหลักๆก็คือสีนะฮะ คันนี้ก็ รถพร้อมใช้งานทางไกลนะครับผมยินดีขับไปส่งให้ทุกท่านทุกจังหวัดทั่วไทยนะ นี่ครับ 0902757798 นะฮะเฮียอาร์มคนรักรถก็พร้อมบริการส่งทุกจังหวัดนะครับ คันนี้ราคาต่อรองกันได้นะ 29,000 บาทต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับต่อหนักต่ออะไรก็คงจะไม่ไหวนะเพราะคันนี้ก็มีเก็บงานไปบ้างนะเปลี่ยนกล่อง ECU แล้วก็เปลี่ยนปั๊มติ๊กไปนะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ ค่าส่งตามระยะทางนะคุยราคารถจบปุ๊บ แจ้งระยะมาส่งจังหวัดไหนเดี๋ยวผมคิดราคาตามระยะนะครับ การส่งขั้นตอนง่ายๆฮะก็โอนมัดจำโอนค่าส่งมาผมพร้อมเดินทางทันทีนะครับส่วนที่เหลือก็ไปจ่ายกันที่หน้างานตอนรับรถนะฮะ ดีที่สุดคือท่านมาดูรถเองที่บ้านเฮียอาร์มนะครับ ย้ำนะครับว่ารถพร้อมเดินทางไกลนะฮะ ไม่งั้นผมไม่กล้าไปส่งท่านทุกจังหวัดแน่นอนครับเพราะรถราคานี้นะ เดินทางไกลมาถ้ามีปัญหารถไม่จบจริงๆเนี่ย มันไม่คุ้มนะเวลาไปเสียกลางทางไปตายกลางทางไม่คุ้มนะฮะ เพราะฉะนั้น วิ่งทางไกลได้สบายครับพร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะ 29,000 บาทนะครับราคาก็พูดคุยต่อรองกันได้นะฮะ สนใจยังไงก็ 0902757798 เฮียอาร์มคนรักรถโคราชพร้อมบริการทุกท่านด้วยใจสวัสดีครับผม